จังหวัดปราจีนบุรีมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นายณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานมอบถุงยังชีพจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในนามรัฐบาลให้กับผู้ประสบภัยอุทกภัยและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอนาดีณหอประชุมที่ว่าการอำเภอนาดีและลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้ประชาชนในพื้นที่ชุมชนตลาดเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โดยทางนี้จังหวัดปราจีนบุรีนั้นเกิดอุทกภัยและน้ำป่าไหลหลากตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันสถานการณ์นั้นยังไม่คลี่คลายนะคะโดยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบ สาม อำเภอ เก้า ตำบล สี่สิบห้า หมู่บ้าน ชุมชน หกร้อยสิบแปด ครัวเรือน สำนักสงฆ์หนึ่งแห่ง วัดสองแห่ง ถนนสี่สาย พืชไร่ สามร้อย ไร่ นาข้าว สองพันสองร้อย ไร่ พืชสวน หกสิบ ไร่ บ่อปลา เจ็ด บ่อ สุกร สิบสาม ตัว แต่ทางนี้นะคะไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะ โดยอำเภอนาดีนั้นได้รับผลกระทบ สี่ ตำบล ยี่สิบสาม หมู่บ้าน สองร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน โดยจากสถานการณ์ดังกล่าวนี้จังหวัดปราจีนบุรีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและเยี่ยมผู้ประสบภัยในเบื้องต้นและได้ประสานขอรับการสนับสนุนถุงยังชีพจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในนามของรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นในพื้นที่อำเภอนาดีจำนวน สองร้อยยี่สิบสาม ชุดซึ่งเป็นอำเภอแรกและในพื้นที่ชุมชนตลาดเก่าอำเภอกบินบุรีจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ชุดและจากนี้ก็จะมีการประสานการมอบถุงยังชีพช่วยเหลือในพื้นที่อื่นๆที่ได้รับผลกระทบเป็นลำดับต่อไปค่ะ